ฟอร์ดก็เลยบอกว่าแม่ฟอร์ดก็ไม่รู้เหมือนกันแกก็โพสต์ไปแล้วให้ทำไม่ได้ ฟอร์ดก็เลยบอกว่าเออรอดูว่าแกจะเอายังไงฟอร์ดก็เลยบอกไปแบบนั้น
ก็นั่นแหละ
อืม แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรแล้ว ทุกคนเคลียร์นะ
อืมไม่รู้สิหรือว่ามีตัวตัวเองมีอะไรอยากพูดป่ะล่ะอ้าวเขาจะฟังเดี๋ยวก็ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์ว่าเอาเจ๊ก็ให้น้องน้องพูดน้องพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยในมุมในมุมของตัวเอง
ก็มีแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรแล้ว มัน <laughs> ก็น่าจะแบบเข้าใจผิดกันแหละเออ ฟอร์ดก็ผิดด้วยแหละที่แบบเออลงอะไรแบบนั้นอ่ะเนาะ
แต่ว่าทุกคนอ่าแต่ว่าทุกคนต้องต้องอันนี้นะอันนี้ก็พูดในไลฟ์เลยเพราะว่า เพราะว่าพูดจริงๆก็หลังจากที่เคลียร์แล้วก็ก็ถามแฟนดิฉันก็ถามแฟนดิฉันตรงๆเลยว่าอ่ะถ้าอย่างนี้เอาแบบนี้ละกันดิฉันถอยเรื่องนี้ดิฉันไม่ใช่ไม่ถอยนะคะดิฉันเป็นคนมีเหตุผลมากๆดิฉันก็บอกแฟนว่าอ่ะไหนๆปัญหาเนี้ยมันเกิดอีกแล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดอีกแล้ว เอาอย่างนี้เลยเคลียร์ใจ เพราะว่ามันสองสามครั้งแล้วกับเรื่องกับเรื่องที่ว่ารูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะลงแล้วแบบขอแล้วขอแล้วเอออย่าลงเลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าแฟนก็อาจจะมองอีกมุมนึงซึ่งเขาก็พูดแล้วว่าเขามองอีกมุมนึงก็เมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนเมื่อวานใช่ไหมที่คุยกันก็บอกว่า ดิฉันก็บอกว่าโอเคงั้นต่อไปเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดิฉันไม่เข้าไปพูดแล้ว ถ้าสมมุติว่าแฟนดิฉันเขายังรู้สึกว่าเอออันเนี้ยทำได้แล้วก็เขาเขาเขาพอใจที่เขาเขารู้สึกว่า ในมุมของเขาไม่เสียหายดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วเพราะถือว่าเราได้คุยกันแล้วเขาทำของเขาก็ให้เขารับผิดชอบไปเขาพูดอย่างนี้จริงไหม
อืม อืม
เออดิฉันก็บอกโอเคงั้นก็เพราะว่าการมีปัญหาทุกครั้งมันจะต้องจบด้วยการที่เราตกลงกัน ดิฉันดิฉันจะดิฉันจะมี mindset อย่างนี้ตลอดถ้าสมมติเรามีปัญหากันถ้า เกิดปัญหาแล้วคุยได้ถ้าได้คุยกันแล้วจะต้องจบที่มีการต้องแก้ไขอะไรสักอย่างดิฉันก็บอกว่างั้นต่อไปเรื่องนี้อ่ะทุกคนเป็นพยานนะคะดิฉันพูดผ่านไลน์นี้เลย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดิฉันไม่เข้าไปยุ่งอีก ดิฉันจะไม่ยุ่งดิฉันแฟนเขาจะรับผิดชอบ ของเขาเองเวลาที่เขาลงอะไรแบบนี้หรืออะไรถ้ามีคอมเมนต์อะไรนู่นนี่นั่นดิฉันจะไม่ยุ่งซึ่งดิฉันก็รับปากและดิฉันก็จะเป็นคนทำแบบนั้นว่าดิฉันจะ ไม่ยุ่งเด็ดขาดกับเรื่องนี้ กับเรื่องนี้ก็คือสรุปก็คือดิฉันถอย เรื่องนี้นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคิดว่าเออดิฉันจะแบบเอาชนะไม่ใช่นะคะ ก็คือถอยเลยเรื่องนี้ก็อ่ะถ้าสมมติว่า แฟนเขา ยัง อันนั้นที่จะ ที่จะลงก็คือดิฉันถอยเรื่องนี้ก็ถือเพราะว่าเราถือว่า คุยกันแล้วแต่เรื่องอื่นไม่ได้มีปัญหานะคะก็ทุกคนก็ทุกคนที่ถามก็ดูอยู่ได้ดิฉันก็หยอกล้อกับนางทุกวัน ไม่เรื่องอื่นไม่มีเลยไม่ใช่ว่าที่จะอยู่ดีฉันหาเรื่องทะเลาะก็ดูสินางเอาคลิปเอาอะไรดีไปลงแกงก่อนหน้านี้เอาไปดูไปดูโพสต์ก่อนหน้านั้นนะทุกวันเราก็โพสต์แกงกันทุกวันอะไรกันทุกวัน ไม่มีเลย
อ่า เคลียร์นะครับผม ทุกคนเคลียร์ไหม เคลียร์แหละเนาะเข้าใจแล้วแหละครับ
ไม่ใช่ตัวเองเคลียร์ตัวตัวเองตัวเองอาจจะถามคนอื่นนะตัวเองอะเคลียร์ไหม
เคลียร์แล้ว
โอเคแล้วมันไม่มีทางมันเหมือนอย่างที่เขาพูดในไลฟ์ไงว่า ชีวิตคู่ไม่ควรแบบไม่มันไม่ควรทำให้เราต้องมาทะเลาะอะไรกันเรื่องเดิมๆฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าเคลียร์แล้วเขาพูดจากใจนะว่าเขาเต็มใจจริงๆต่อไปและเขาจะต้องไม่มีปัญหากับเรื่องนั้นที่เขาตกลงกับตัวเองแล้ว
อ่าโอเค
แน่นอนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่ถ้าแต่แต่พูดตรงนี้เลยนะถ้าเจ๊เป็นแบบนี้อีกรอบหน้าไม่รับประกันแล้วนะ
อืม ไม่รับประกันเรื่องอะไรคะ
ไม่รับประกันนะว่าจะอยู่นะ
ไม่ถ้าตัวเองจะไม่อยู่ตัวเองก็ต้องบอกเหตุผลให้เขาเขาไม่ได้ worry ว่าตัวเองจะไปแต่ตัวเองต้องให้เหตุผลเพราะว่าคนอ่ะติดตามเราชื่นชมเราเยอะแยะแต่ตัวเองต้องให้เหตุผล ว่าโอเค ให้เหตุผลกับเขาไม่ใช่ให้เหตุผลกับคนอื่นเพราะว่าเราเป็นแฟนกันตัวเองก็ให้เหตุผลกับเขาว่า จะไม่อยู่เพราะอะไร หรือแม้แต่ตอนนี้ตัวเองก็พูดได้เลยว่า ตัวเองรู้สึกยังไงกับเขาพูดได้ตรงๆเขาเป็นคนแบบเปิดเผยอยู่แล้วต่อหน้าลับหลังเขาก็เปิดเผย
ดิวดิว
เพราะว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขา เลิกกับตัวเองจริงๆเขาก็ เขาว่าอยู่ในจุดที่เขาหนี หนีไม่หนีอะไรการให้สัมภาษณ์ให้เขาก็จะได้ตอบว่าโอเคที่ เลิกกันเพราะอันนี้
อ่า
แค่นั้น อืม
โอเคนะทีหลังทีหลังอย่าเพิ่งเอาทัวร์มานะ
มันไม่ มันไม่ใช่ตัวเองพูดว่าตัวเองพูดว่าถ้าอย่างนี้ไม่รับประกันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะก็จะกลายเป็นว่า
บอกบอกก่อนนะ
มันเหมือนเป็นคำขู่เขาว่าเดี๋ยวเขาจะรู้สึกไม่ดีเพราะว่าคนเราอยู่ด้วยกันมันต้องอยู่ด้วย ด้วยความรักสิเรารักกันเราเราเวลาตั้งปีกว่าไม่งั้นเราจะมาอยู่กันด้วยกันทำไมตั้งปีกว่าตัวเองก็เอาถ้าสมมุติว่าตัวเองรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างนี้ตัวเองก็ควรมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแลตัวเองที่มันดีกว่าเขาอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้ worry เลย อืมเขาเขาแค่นั้นเขาแค่นั้นค่ะ
ดิวดิว
<laughs> ค่ะ
ดิว
นั่นแหละค่ะ <laughs> อืม
ครับก็ไม่มีอะไรแล้ว ดูแบบเคร่งเครียดมาก
เหนื่อยแต่ว่านั้นแบบแบบว่าอย่างนี้ไม่ feel แบบนี้ไม่มีทุกวันหรอก
อืม
feel แบบนี้ไม่มีทุกวันหรอกเขาก็ยังรักตัวเองเหมือนเดิม ยังอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ
โอเคครับผม เจ๊มีอะไรจะพูดอีกไหมฟอร์ดไม่มีแล้ว
อะไร ไม่มีเอาก็คุยแล้วไม่มีเรื่องนี้คุยเรื่องอื่นก็ไม่ได้
อ่าโอเคเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วทุกคน
นะ คุยเรื่องอื่นก็ไม่ได้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะมาถามฟอร์ดอีกไงฟอร์ดจะได้แบบเออไม่ต้องไม่ต้องแบบไปต้องไปอ่านไปอะไรแล้วอย่างเงี้ย
เออ เออไม่ก็ก็
อืมจะได้แบบไม่ต้องทัวร์จะได้ไม่ต้องมาลงแล้ว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวคนเต็ม
คนเต็มคืออะไรอ่ะ
คนเต็มรถทัวร์ไงพอแล้วอย่าอย่าลงอย่าลงแล้วทุกคน
มีคนบอกไม่ต้องไปส่งคอมเมนต์ลบ
น่าแล้วเจ๊ก็ไปส่องเลยมีแต่ลบๆเลย
ๆฮะ
เจ๊บอกว่าอย่าไปดูคอมเมนต์ลบๆนะเจ๊ก็ไปดู
ไม่ไม่เขาก็ก็เขาอันนี้เขาแนะนำดีเขาก็เลยอ่านว่าเออไม่ต้องไปแคร์คอมเมนต์ลบๆอะไรแบบนี้
โอเคครับเดี๋ยวจะลงแล้วนะ
ได้ค่ะ
ได้
อะไรกินอร่อยอร่อยเหนื่อยก็พักบ้างกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็มาไลฟ์ขายเสื้ออีกแล้วก็เธอตัวเธอก็เหนื่อยเธออะไร
ได้ โอเคเดี๋ยวรอก่อนอีกยี่สิบวิเดี๋ยวจะลงละ
อืม
เขาบอกว่าคุยดีๆกันหน่อยเขาบอกอย่างนี้
อันนี้คุยดีให้คุยไม่ดี ดิฉันต่อให้ฉันแบบเสียงดังอะไรถ้าเป็นมาจากความรักนะอันนี้พูดตรงๆแบบแบบจากหัวใจว่าที่คุยต่อให้แบบอันนั้นอันนี้ก็รักเขา
อืม
ทุกคนก็เป็นพยานหมื่นสามเนี่ยดิฉันดิฉันรักแฟนดิฉันดิฉันเป็นคนแบบเปิดเผยจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ารักเขาก็บอกว่ารักเขา
อ่าเจ๊เดี๋ยวฟอร์ดจะลงแล้วนะ
ได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ฟอร์ดกับเจ๊นะครับแล้วก็ขอโทษเนาะถ้าฟอร์ดถ้ามันผิดเออฟอร์ดก็ขอโทษนี่แหละครับก็ รอบหลังก็จะพยายามอย่าไม่ให้มันเป็นแบบนี้อีกเนาะ โอเคครับผม เจอกันไปแล้ว
โอเค